วันนี้ยายจะพามาปัดฝุ่นกันอีกนะ เล่ากันไปเรื่อยๆค่ะ ดูไปเล่าไปบอกไป เออ จะเอาเรื่องอะไรดีเนาะ เรื่อง อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาดีมะ พูดไปอย่างนั้นแหละ บางทีก็ คนฟังก็อาจจะเบื่อหรืออะไรซ้ำซากแบบนี้แหละ แต่ถ้าเรามาคิดสอนลูกสอนหลานนี่มันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า พ่อเคยสอนตัวเราไว้ว่า เออ อย่านอนตื่นสาย ลุกขึ้นมาก่อน หาข้าวหาปลาทำงานทำหน้าที่ที่ตัวเองมีความรับผิดชอบให้เสร็จก่อน แล้วอยากจะไปนอนไปพักก็กลางวันก็พักได้ พ่อว่างี้ เออ อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าอายทำกินก็ ทำไปค่ะ เราไม่ไม่ไม่ต้องคิดว่า เอ่อทำอันนี้อายเขาทำอันนี้อายเขาเมื่อก่อนเด็กๆนะ ไม่เคยอายทำกินเลย เออ เสาร์อาทิตย์ก็ มันยังไงอะมันเป็นเรื่องสนุกมากกว่า ชวนเพื่อนไปหาขี้ยางหาขี้พกอย่างเงี้ยหาขี้ยางขี้พกหมายถึงว่าขี้ที่มันติดตามกะลาที่เขาลองยางอะค่ะ ลองน้ำยางที่เขากรีดยางอะเออโลห้าสิบตังค์แล้วก็เอาอะอย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย น่ะ เล่าให้ฟังจะโลละสลึงโลห้าสิบตังค์ก็คือเป็นตังค์บางทีก็ไปเก็บนู่นเก็บนี่ยอดผักก็เอาไปฝากยายขายกำละห้าสิบตังค์ ห้ากำบาทอะไรห้ากำ สิบกำบาทก็เอาทั้งนั้นน่ะ แล้วก็ <laughs> มีมีมีอีกนะ ตอนเด็กๆอ่ะโอ้ยไม่ไม่หมิ่นเงินน้อยจริงๆ ถอนกล้าใช่ไหม ไอ สมัยก่อนน่ะ มัน เทคโนโลยีอะไรยังไม่มีใช่ไหม ก็เขาหว่านกล้าไว้แล้วก็ไปถอนน่ะเขาก็จ้างนะกำละห้าสิบตังค์แล้วก็รวบรวบแล้วดึงแล้วก็ฟัดอะฟัดหมายถึงว่าเอา เอาต้นกล้าน่ะ ไป ไปเคาะกับเท้าอะค่ะให้ให้ดินมันออกอะสลัดออกอะเขาเรียกฟัดนะทางใต้อะ <laughs> ฟัด <laughs> แล้วทีนี้เศษ เศษอะไรนะเศษดินบางส่วนก็ กระเด็นขึ้นไปข้างบนน่ะ ดีว่าใส่กางเกงในนะ โอ้ย มันก็ติดกันหัวเราะกันใหญ่เลย เออกำห้าสิบตังก็เอาเนาะอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอย อย่าคอยวาสนา ก็เราไม่ต้องรอค่ะวาสนาเนี่ยเราลิขิตเองได้ เราคิดมาเลยว่าเราต้องการเป็นอะไรต้องการทำอะไรต้องการอะไร คิดในเชิงบวกนะคะไม่ต้องคอยแต่คิดแล้วก็ทำทำทำอ่ะ เดี๋ยวมันก็สำเร็จเอง โอเคไหมคะ